โอเค กูไม่รู้หรอกว่าแม่งจะออกปืนไหนนะ ซึ่งกูสุ่มจนถึงการันตีแล้วจ้ะ เฮ้ อืม หวังว่าถ้าออกดีมันก็ดีเลยนะ มีปืนไว้ใช้ ออกชิ้นนี้ก็ดีเหมือนกัน กูจะได้มี damage กับลั่นหน่อย แต่ออกนี้มันก็ คิดหนัก ถ้าเป็นกอซ่าก็ดีนะ เป็นปืนที่กูเล่นอยู่ พยายามอยู่ กอซ่า มันคมใช่ไหม อ่า มันหมุนนี่ อืม เอาไหมเอาไหม คือมันคมใช่ไหม กู กูมาถึงเนี่ย มาถึงนี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ <laughs> แต่ละอย่างมันก็ง่ายเลยนะ ไม่ไม่เชื่อเลย กูแม่งลากหัวไม่เคย ลากหัวไม่โดนเนี่ย แต่กูก็ทำได้ มามามาอย่าให้ส่งเสียส่งเสียสา เว้ย เสียมาลงเสียเวลา เออ นั่นแหละ มากดกัน เฮ้ย เฮ้ สองพวงงั้นล่ะ หวานเจี๊ยบดิ มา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  อัปเกรดให้ก็ได้อันนี้ อืม หกสิบ ร้อยยี่สิบอ่ะ แป๊บนึง เรียบร้อย เปรี้ยวสีเรียบร้อย ปิ้ง เฮ้ในสุดกูก็มีปืนเล่นแล้วจ้า สังกูก็มีปืนเล่นแล้ว เฮ้ดีใจว่ะ ดีใจเลยกว่าได้ปืนเล่นแปดอีก
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
ไอ้ฮัทตัว แปดกู กูเสียตังค์เยอะกว่าเดิม เลยเฮ้ย กูไม่เอาหรอก ประมาณนี้เลย